สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหมอลำครับ เล่นอยู่บ้านสามขาครับเล่นอยู่บ้านสามขา อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ ตำบลเสียวครับ นี่ครับ หมอลำกำลังมาถึงครับ ระเบียบครับระเบียบครับ นี่ครับ รถบัสมีอยู่สี่สี่ห้าห้าคันครับรถบัสหมอลำครับห้าคันครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังตั้งเวทีครับ ตั้งเวทีครับ นี่ คุณครับ คือว่าถนน พากลางเลยครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่คือ ไว้ถ้าจอดรถครับ ฝั่งนี้ไว้ถ้าจอดรถครับ คนที่มาเบิ่งหมอลำรถสีจอดอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้คือหมอลำเด่นครับเนี่ยฝั่งนี้คือหมอลำเด่นครับเนี่ยถนนเป็นกลางเลยครับถนนกลางครับถนนเขาหมู่บ้านครับ นี่ครับ เขาประมาณได้สองทางครับ ทางหนึ่งทางบ้านฮองวาลีครับ อีกทางหนึ่งทางบ้านเสียวครับ บ้านเสียวครับแยกเสียวครับ เขาได้สองทางครับ แต่พอทางที่แล่นมาทางนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ เล่นอยู่บ้านสามขาครับบ้านสามขา นี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นกำลังตั้งเวทีครับ มันฮ้อนครับตอนนี้ฮ้อนแห้ง ผมต้อง มายืนใกล้ๆครับ ยืนถ่ายอยู่ในห่มเลยครับบอกกันง่ายๆ <laughs> มันฮ้อนแห้ง นี่ครับ โอ้ คุณครับ นางเอกหมอลำครับนางเอกหมอลำ สาวหมอลำจำได้ครับ นี่ครับ มืออื่นนี่เพิ่นบอกผมว่าเล่นอยู่สุรินทร์ครับมืออื่นนี่เล่นอยู่สุรินทร์ครับ พระเอกหมอลำครับ พระเอกหมอลำกำลังย่างมากครับเบิ่งเอาได้ว่าไผครับ หมอลำกำลังมาฮอดครับพอมาฮอดก็ตั้งเวทีเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆไปก่อนนะครับเด้อ เบิ่งรอบๆไปก่อนสถานที่รอบๆสถานที่กว้างขวางครับบ่ต้องบอกถึงครับ บ่อนจอดรถเยอะแยะครับ บ่อนจอดรถนี่บ่ต้องบอกถึงครับเยอะแยะ นี่ครับ นี่ครับเจ้าภาพด้วยนะครับเจ้าภาพนี่เจ้าภาพครับ นี่เจ้าภาพ นี่นี่คือเจ้าภาพครับ ปีหน้าจ้างต่ออีกครับจ้างต่ออีกครับแต่ปีหน้าสิลงลงวัดบ้านเสียวครับ ลงวัดบ้านเสียว เดี๋ยวคือว่ามือใดเดี๋ยวผมสิบอกอีกครั้งครับ ตอนนี้คือว่าเพิ่นมาเซ็นสัญญาบนนี้เลยครับต่อเนื่องครับเพิ่นว่า อืม นี่ครับ ผมสิให้เบิ่ง ในระยะจังสี่ก่อนครับพอออกไป ออกไปใกล้บ่ได้ครับแดดมันร้อนครับแล้วก็ ความร้อนนี่มันถือ ถือโทรศัพท์ครับต้องอยู่ในร่มก่อนครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเวทีที่เขาสิตั้งครับ รถหลายครับระเบียบนี่รถอย่างหลายเลยครับบ่แม่นน้อยๆครับ รถหลายแฮง พุ่นเด้อครับบ้านเจ้าภาพอยู่ทางพุ่นครับ บ้านเจ้าภาพอยู่ทางพุ่นครับ คือว่าหันหน้าใส่บ้านเจ้าภาพครับ หันหน้าใส่บ้านนี่แล้วยางมาหาผมแล้วครับ นี่ครับ ปีหน้าได้มือใด
ที่สิบเก้า
นี่สิบเก้าครับปีหน้า
เออสิบเก้าสิบเก้ามกรา
สิบเก้ามกราเออครับสิบเก้ามกราเด้อครับปีหน้าเพิ่นบอกว่าสิบเก้ามกราครับ สิบเก้ามกราปีหน้า
มาทำทำ
เรียนอยู่ไสเรียนอยู่ไส
วัดป่าเขียวเก่า
เรียนเรียนอยู่วัดเป็นบ่เออเรียนอยู่วัดครับสิบเก้ามกราเด้อครับเรียนอยู่วัดครับสิบเก้ามกราครับ รถหลายแฮง เฉพาะรถหางเครื่องรถหางเครื่องนี่
ห้าขั้น
ห้าคันแต่รถตัวพุ่นที่สิบสี่คันพุ่น <laughs> รถขนรถขนของสิบสี่สิบห้าคันพุ่น รถขนของหลายแห่ง สิบสี่สิบห้าคัน แล้วไผรับน้ำแข็งทั้งใน
นี่เนี่ยครับอารมณ์นี่แหละเพื่อนมันคิดกันอยู่
ครับผม คือว่าลงนี่ให้เต็ม ที่แรกผมว่าแต่สิเล่นอยู่โรงเรียน
บ่มันเขามันบ่ใจบ่มาครับผมพี่น้องก็บ่พอ
เออ
ก็หาแถวนี้มันสิได้
ก็ก็มันพอดีมัน
เออมัน
มันลงได้พอดี
เออมันข้างนั้นออกไป
เออมันลงได้พอดี
แกมันก็บอกว่าเอาไปเฮียนเฮียนเจ้าภาพเอามางาน
แมน แมน ก็ลงนี่ล่ะหมอแล้วก็ลงบ้านเจ้าของนี่ล่ะหมอแล้วพื้นที่มันเหมือน
ของ
พื้นที่มันเงียบบางใหญ่นึงเนาะ
ที่จะต้องการนั่นหมด
หัน หันพื้นที่หน่อยๆใครแน่ผมสิแลนไปหาอยู่แต่ผมคือว่าถ่าย YouTube ให้เพิ่นเบิ่งก่อนอืม ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง มื้อแลงคนมาหลายเขาบอกผมแล้ว
เพราะว่าหลายเนี่ยตำรวจตำรวจก็ว่าหลาย
อืม หลาย
บ่มี
เพราะว่าบ้านข้อบ้านหยังมาหมด
บ่มีงานได้หมด
แม่นบ่มี
เกิดได้ก็บ่มีงาน
แต่ออกจากเจ้านี่สิไปต่อสุรินทร์
เออ
เพิ่นว่าออกจากเจ้านี่ไปต่อสุรินทร์เลยมันก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะแล่นออกไปนี่ก็แม่นแล้ว อืม พูด นี่ครับ สิบเก้ามกราครับ ปีหน้าครับจ้างต่ออีกครับนี่แหละครับลูกหลานเจ้าภาพครับเจ้าภาพเลยล่ะนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้มันเป็นของ ปูครับเพิ่นเฮ็ด เพิ่นวันเกิดเพิ่นครับอืม นี่ครับ อืมนี่ครับ เป็นวงใหญ่ครับระเบียบครับ วงยังใหญ่เลยครับ เฉพาะรถหางเครื่องนี่มีอยู่ห้าคันครับห้าคันครับรถหางเครื่องนี่ครับ งามๆทั้งนั้นเลยครับรถไม่เอี่ยมเลยครับ ห้าคันครับ แต่รถขนของนี่ครับ สิบห้าคันครับที่ผมนับเบิ่งครับสิบห้าคันครับ ระเบียบครับ เจ้าภาพใจถึงครับจ้างต่ออีกปีหน้าครับ วันที่สิบเก้ามกราครับ เล่นอยู่วัดครับวัดบ้านเสียวครับเล่นอยู่ในวัดเลยครับเราจ้างต่อเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีครับ ตั้งเวทีอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักผมสียางไปครับผมสียางไปเบิ่งครับตอนนี้แดดร้อนแห้งครับ ผมสิพาไปเบิ่งบอลเพิ่นตั้งเวทีเด้อครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวผมยางไปเบิ่งครับ ยางพาไปเบิ่งบอลเพิ่นตั้งเวทีครับนี่ครับ หลายแห้งครับแดดมันร้อนครับ นี่ครับ นี่ครับบอนนี้นี่คือว่าทางผ่านไปบ้านเจ้าภาพด้วยครับทางไงครับ นี่บอล บอลรถคือว่าไผมาเบิ่งบ่ลำเราเฮ็ดไว้อย่างดีครับเฮ็ดไว้ให้ แต่บ่มีการเก็บเงินครับบ่มีการเก็บเงินครับจอดได้ฟรีครับ นี่ครับ เวทีกำลังตั้งครับ เวทีกำลังตั้งครับมือแรกนี่คนหลายแท้แน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับตั้งแบบนี้แล้วครับเวทีครับ นี่เวทีครับ ลุงน้องหลายแห่งครับ ลุงน้องก็หลายครับ นี่ครับ รถเจ้านายเพิ่นครับ นี่ครับ เอาสำนี้แหละครับผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศลกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ